สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารเหนือกันค่ะ
น้ำพริกอ่อง เป็นน้ำพริกที่ภาคเหนือนิยมรับประทานกันอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อมีงานบุญหรืองานออกรับแขกบ้านแขกเมือง จะต้องมีอาหารชนิดนี้อยู่ในสำรับขันโตกอยู่เสมอ วัตถุดิบหลักคือมะเขือเทศ วิธีทำ โขลกน้ำพริก โดยใส่ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง เกลือ และกะปิ โขลกให้ละเอียด จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน เอากระเทียมบุบลงไป เจียวให้มีสีเหลืองเล็กน้อย เอาน้ำพริกที่โขลกไว้ใส่ลงไปผัดให้หอม ใส่หมูสับตามลงไปผัด เติมน้ำเล็กน้อย พอหมูใกล้สุกให้ใส่มะเขือเทศตามลงไปผัดจนมะเขือเทศสุก จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลและน้ำปลา แกงฮังเล หรือแกงฮินเล เป็นอาหารไทยภาคเหนือประเภทแกงรสชาติเค็มเปรี้ยว มีต้นกำเนิดจากประเทศพม่า โดยคำว่าหินในภาษาพม่า แปลว่าแกง และเล ในภาษาพม่า แปลว่าเนื้อสัตว์ ได้รับความนิยมอย่างมากจากชาวไทยภาคเหนือและแคว้น สิบสอง ปันนา ประเทศจีน วิธีทำ นำพริกแกงมาผสมกับเนื้อหมู คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักประมาณหนึ่งชั่วโมง จากนั้นนำหมูที่หมักไว้มาตั้งไฟ ใส่น้ำเล็กน้อย ผัดต่อจนหมูเริ่มสุก คอยเติมน้ำเรื่อยๆ และเคี่ยวต่อจนหมูเปื่อยได้ที่ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก หลังจากนั้น ใส่กระเทียม และขิงซอย คนให้ทุกอย่างเข้ากัน เคี่ยวต่ออีกสักครู่ สุดท้ายใส่ถั่วลิสงคั่ว เป็นอันเรียบร้อย
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉတေမႃးပၼ်တူၺ်း ၶဝ်ႈၽၵ်းၶွင်ၵူၼ်းတႆးယႂ်ႇ။
ข้าวส้ม เป็นเมนูข้าวคลุกแบบหนึ่ง คนไตนิยมกินกันอย่างแพร่หลาย กินคู่กับกุ้งแห้ง ปลาป่น หรือเนื้อสัตว์ วิธีทำ นำมะเขือเทศลงไปผัดในน้ำมันกระเทียมเจียว ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วใส่กระเทียมเจียวลงไป จากนั้นนำไปคลุกกับข้าว จัดเสิร์ฟปั้นเป็นก้อนพอดีคำ แล้วโรยด้วยต้นหอม กระเทียมเจียว และพริกแห้ง ข้าวซอยหนาก หรือก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ เป็นอาหารที่หาทานได้ยาก เส้นทำมาจากแป้งข้าวเหนียว เส้นจะหนากว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว ทำให้เหนียวนุ่มมากกว่า และน้ำซุปจะมีมะเขือเทศเป็นส่วนผสมหลัก วิธีทำ นำมะเขือเทศไปผัด ปรุงรสด้วยรสดี นำหอมลงไปผัด ใส่ผงขมิ้น และกระเทียม จากนั้นนำหมูสับลงไปผัด เสร็จแล้ว เทใส่ในน้ำเดือด แล้วตักน้ำซุปเทใส่เส้นที่ลวกนุ่มแล้วได้เลย
สวัสดีค่ะ โอเวอร์โชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนออาหารปากกะยอกันนะคะ
ข้าวเบิกหรือตะพอพอเป็นอาหารกะเหรี่ยงที่มีชื่อเสียงอย่างมาก นิยมทำเพื่อต้อนรับแขกผู้มาเยือน วิธีทำ ต้มน้ำให้เดือด ใส่ข้าวสารลงไป พอน้ำเดือดอีกครั้ง ให้ใส่ตะไคร้และเนื้อสัตว์ จากนั้นโขลกพริกแห้ง กระเทียม ขมิ้น หอมแดง ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วใส่ลงไปในหม้อ จากนั้นใส่ผักกาดเขียว เคี่ยวไปสักพักจนข้าวเละและหมูเปื่อยเป็นอันเสร็จเรียบร้อย แกงแค หรือตะโดแบน เป็นอาหารที่รวมผักตามรั้วบ้านที่มีอยู่ จะเป็นผักท้องถิ่น หรือผักตามฤดูกาล นำมาคั่วรวมกัน และใส่เนื้อตามชอบ จะไม่นิยมใช้ผักที่มีเมือกลื่นหรือเปื่อยง่ายมาทำ วิธีทำ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้พอเหลือง ใส่พริกแกงและเนื้อสัตว์ลงไปผัด จากนั้นนำน้ำใส่ไปแล้วตั้งไฟต่อ พอน้ำแกงเดือด ก็เริ่มใส่ผัก ต้มจนผักอ่อนตัว เป็นอันเสร็จ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอบถามอาจารย์แป้งนะคะ ว่าอาจารย์แป้งชอบอาหารเหนือไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วอาจารย์แป้งพอจะรู้จักอาหารไทยใหญ่อาหารกะเหรี่ยงไหมคะ
ไม่ค่อยรู้จักค่ะ ยังไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
แล้วส่วนอาหารเหนือนี่อาจารย์แป้งชอบเป็นอาหารอะไรคะ
เอ่อเจ้าผักกาดกับไส้อั่วก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ หนูอยากถามว่าอาจารย์รู้จักอาหารเหนือไหมคะ
รู้จักครับ
แล้วมีอย่างอื่นที่แบบเป็นอาหารกะเหรี่ยงอาหารไทยใหญ่อาจารย์รู้จักพอรู้จักไหมคะ
เคยได้ยินข้าวเมอะ ประมาณนี้ไหมเออ
มื้ออ๋อข้าวมื้อ แล้วถ้าเป็นอาหารเหนือนี่อาจารย์ชอบอะไรคะ
ถ้าอาหารเหนือคือชอบไส้อั่วครับ
อ๋อไส้อั่ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอบถามใบปอนะคะ ขออนุญาตสอบถามค่ะว่าใบปอชอบอาหารเหนือไหมคะ
ยังไม่ค่อยที่จะได้รู้จักอาหารเหนือค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ที่นี่ยังไม่เคยลองอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากลองให้มันมากกว่านี้ค่ะ
แล้วได้ลองอะไรไปบ้างแล้วคะ หรือว่าแบบมีติดใจหรือชอบอะไรบ้างไหมคะ
มีได้ลองน้ำพริกหนุ่มค่ะ ก็รู้สึกชอบค่ะ รู้สึกว่าก็โอเคดีอร่อยดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ให้สัมภาษณ์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ลูกพี่ไนท์นะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะว่าชอบอาหารเหนือไหมคะ
ชอบครับผม
แล้วพอจะรู้จักอาหารไทยใหญ่อาหารกะเหรี่ยงไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
แล้วอาหารเหนือนี่ชอบเป็นอาอาหารอะไรคะ พอจะบอกได้ไหมคะ
ลูกครับผม
อ๋อชอบกินลู่แสดงว่าน่าจะอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย แล้วมีอาหารอย่างอื่นไหมคะ อาหารเหนือ
ไม่มีแล้วครับ ไม่บอกครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์แกมนะคะว่าชอบอาหารเหนือไหม
อ๋อชอบอยู่ครับ
แล้วรู้จักอาหารไทยใหญ่อาหารกะเหรี่ยงไหมคะ
ไม่ไม่รู้จักครับ
อ๋อ แล้วถ้าเป็นอาหารเหนือนี่ชอบอาหารอะไรคะ
ชอบลาบหมูดิบๆครับ
มีอย่างอื่นไหมคะ
มีครับผมลู่เหมือนกันครับ
อ๋อ ลูกเหมือนกัน
ชอบกินเลือดครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์อิมมี่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะถามว่าชอบอาหารเหนือไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วพอจะรู้จักอาหารแบบภาคอื่นไหมคะ อีสานกะเหรี่ยงไทยใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักค่ะ
แล้วถ้าเป็นอาหารเหนือนี่ชอบอาหารอะไรคะ
ชอบไส้อั่วค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นไหมคะที่ชอบหรือว่าแบบมีที่ไส้อั่วที่ติดใจอย่างเดียว
ไม่มีแล้วค่ะ ชอบ
ขอบคุณสำหรับการสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกอล์ฟครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะว่า รู้จักอาหารเหนือไหมคะ
รู้จักครับ
แล้วรู้จักอาหารไทยใหญ่กะเหรี่ยงไหมคะ
ไม่ค่อยรู้จักครับ
แล้วถ้าเป็นอาหารเหนือนี่ชอบกินอะไรคะ
ลาบหมูครับ ลาบลาบคั่ว
อ๋อชอบกินลาบหมูลาบคั่วแล้วมีชอบกินอย่างอื่นไหมคะ
ไม่มีแล้วครับเป็นพอดีเป็นคนกินน้อย
อ๋อโอเคค่ะขอจบการสัมภาษณ์ก๊อฟ เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อออยค่ะ
หนูอยากสอบถามว่าพี่ออยชอบกินอาหารเหนือไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วพี่ออยรู้จักอาหารนอกจากอาหารเหนือเช่นไทยใหญ่กะเหรี่ยงไหมคะ
รู้จักอาหารไทยใหญ่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนไทยใหญ่ค่ะ
อ๋ออุ๊ย แสดงว่าต้องรู้จักหลายอย่างได้เลยแล้วอาหารไทยใหญ่นี้ชอบอะไรคะ
ชอบข้าวซอยไทยใหญ่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นอาหารเหนือนี่ชอบอะไรคะ
อืม อาหารเหนือน่าจะชอบข้าวซอยไก่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อสมชายจันทาครับ
วันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์ว่าพี่ชอบอาหารเหนือไหมคะ
ชอบครับ
แล้วพี่รู้จักอาหารไทยใหญ่กะเหรี่ยงไหมคะ
รู้จักอยู่ครับ
แล้ว อาหารไทยใหญ่นี้พี่ชอบอะไรคะ
เอ่อพี่รู้จักเอ่อชอบโทฟูอุ่นครับ
อ๋อแล้วถ้าอาหารเหนือนี่พี่ชอบอะไรคะ
ผักผักกาดจอครับผม
อ๋อขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสตีฟครับ
พี่รู้จักอาหารเหนือไหมคะ
รู้จักครับ
แล้วรู้จักอาหารไทยใหญ่กะเหรี่ยงไหมคะ
ไม่รู้จัก
แล้วถ้าอาหารเหนือนี่พี่ชอบอาหารอะไรคะ
ชอบ น้ำพริกครับ น้ำพริก น้ำพริกกะปิอะครับ
น้ำพริกกะปิ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปังครับ
วันนี้หนูอยากสัมภาษณ์ว่าพี่ชอบอาหารเหนือไหมคะ
ชอบครับ
แล้วพี่รู้จักอาหารไทยใหญ่กะเหรี่ยงไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
แล้วถ้าเป็นอาหารเหนือนี่พี่ชอบอะไรคะ
ชอบไส้อั่วครับ
อ๋อแล้วมีชอบไส้อั่วอย่างเดียวเหรอคะหรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
มีน้ำพริกอ่องด้วยครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะวันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่ไนท์ว่าพี่ไนท์รู้จักอาหารเหนือไหมคะ
รู้จักครับ
แล้วชอบอาหารเหนือไหมคะ
ชอบครับ
แล้วรู้จักอาหารกะเหรี่ยงไทยใหญ่ไหมคะ
ไม่ครับ
แล้วถ้าเป็นอาหารเหนือนี่ชอบอาหารอะไรคะ
เอ่อน้ำพริกอ่องครับ
อ๋อมีมีอย่างอื่นไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ